คุณสุภวรรณนะคะ ถามมาว่าสมุนไพรรางจืดสรรพคุณคล้ายกันไหมคะ รู้สึกว่าฉีดวัคซีนโควิดแล้วร่างกายอ่อนแอภูมิแพ้หนักมากปีนี้ มามือชาอีกปวดแขนยกของก็หนักด้วย ตัวภู่หลานตัวนี้เป็นสูตรถ่ายพิษล้างพิษ ซึ่งไม่มีส่วนประกอบของรางจืด ถามว่าคุณสมบัติของรางจืดกับภู่หลานเนี่ยมันเหมือนกันไหม สมุนไพรทุกชนิดในโลกเนี่ยสรรพคุณมันจะคล้ายๆกัน ตัวรางจืดเนี่ยมันจะเป็นยาเย็น แล้วสรรพคุณล้างพิษแก้ไข้เหมือนกัน แต่ถ้าร่างกายคนร่างกายเย็นน่ะมันจะไม่สามารถใช้รางจืดได้นะคะ ในระยะยาวเนี่ยเพราะว่ารางจืดเป็นยาเย็นเหมาะกับร่างกายร้อนเท่านั้น อย่างเช่นคนเป็นไข้นะคะคออักเสบอะไรพวกนี้ค่ะ จะกินแค่ระยะหนึ่งเจ็ดวันถึงสิบสี่วันแล้วต้องหยุด แต่ถ้าเรากินรางจืดไปเรื่อยๆ สองสาม เดือนต่อเนื่องค่ะ มันเป็นยาเย็นมันเป็นยาเดี่ยวเนาะมันจะทำให้ธาตุเราเสีย บางคนกินอ่ะเยอะๆนะคะ แล้วไม่หยุดนะคะ ตัวจะเย็นเลือดจะเย็นทำให้ชามปลายมือปลายเท้าเลือดไม่เดินอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่าการกินไม่ถูกธาตุอย่างคุณสุภวรรณเนี่ยถ้าสมมตินะคะ คุณกินรางจืดไปมันล้างพิษก็จริง แต่ถ้าล้างไปแล้วเลือดมันแข็ง มันจะทำให้มือชาเท้าชา ถ้าใครอยู่ในสายแพทย์แผนไทยนะคะ เป็นแพทย์แผนไทยจริงๆเนี่ยเขาต้องบอกด้วยว่ายาตัวรางจืดเนี่ยมันต้องกินแค่เจ็ดถึงสิบสี่วันแล้วต้องหยุด ถ้าไม่หยุดเลือดมันจะแข็งเลือดจะไม่เดินทำให้ไม่มีแรง อย่างคุณสุภวรรณน่ะอาจจะกินรางจืดนานเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมาถามยุ้ยเนาะคุณอาจจะกินรางจืดก็ได้นะคะ มันคนละตัวกันสรรพคุณน่ะล้างพิษเหมือนกันค่ะ แต่รสยาหรือทิศทางยาเข้ากับตัวของเราอ่ะ มันไม่เหมือนกัน อย่างของยุ้ยอ่ะมันเป็นสูตรภู่หลานล้างพิษ ทั้งระบบร่างกายหัวจรดเท้านะเหมือนรางจืดนั่นแหละล้างพิษเหมือนกัน แต่ยุ้ยอ่ะมันเป็นตัวปรับสมดุลได้ไงนะคะ เป็นยาร้อนก็ได้เป็นยาสมดุลก็ได้ยาเย็นก็ได้ แต่รางจืดอ่ะเย็นอย่างเดียว พอเย็นอย่างเดียวมันกินนานไม่ได้นะคะ กินนานไม่ได้นี่คือข้อเสียของการที่ไปกินสมุนไพรแล้วไม่เข้าใจว่ารสยาหรือฤทธิ์ของมันอะทำยังไงกับร่างกายของเรา พอกินแล้วไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาโทษว่าสมุนไพรไม่ดี ซึ่งจริงๆอะสมุนไพรรางจืดถามว่าดีไหมดี แต่มันต้องกินแค่นิดเดียวเองนะคะ กินเฉพาะมีอาการแล้วต้องหยุด ส่วนของตัวยุ้ยอะยุ้ยจะทำเป็นสูตร ซึ่งมันไม่ใช่แค่ยาตัวเดียว สูตรของยุ้ยจะมีใบเตยใบบัวบกเจียวกุหลานภูคาวเป็นส่วนประกอบ แล้วยุ้ยต้องเอาไปฆ่าเชื้อไปสตุนะคะ เพื่อเปลี่ยนสารให้มันเปลี่ยนอุณหภูมิร้อนได้ สมดุลได้เย็นได้นะคะเขาเรียกว่าเทคนิคการสตุประสาฆ่าฤทธิ์ยา บางคนเขาจะเอาวัตถุดิบตัวนี้ค่ะ ไปแช่ในน้ำกี่วันกี่วันธาตุมันถึงจะเปลี่ยนสารถึงจะเปลี่ยน บางคนต้องเอาสูตรสมุนไพรตัวนี้ค่ะ เอาไปนึ่งนะคะ ที่อุณหภูมิสูง หรือเอาไปอบที่อุณหภูมิเท่าไหร่สารมันถึงจะเปลี่ยน ส่วนผสมของยุ้ยอะถึงแม้ว่าคุณจะก๊อปตามสูตรนี้แล้วไปทำอะยังไงมันก็ไม่เหมือนนะคะ บางคนน่ะหัวหมอเนาะ <laughs> คิดว่าสมุนไพรง่ายๆนะคะ เอาวัตถุดิบของยุ้ยอะใบเตยใบบัวบกเจียวกุหลานภูคาวสี่ตัวผสมกันตามสูตรเนี่ยมันจะไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันขาดเทคนิคการสตุยา สตุยาก็คือทำให้ฆ่าเชื้อเป็นสูตรอ่อนก็ได้สูตรเข้มก็ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลากินภู่หลานเข้าไปอ่ะใช้เทคนิคของการทำสูตรน้ำกระสายยาด้วย น้ำกระสายยาของยุ้ยคือน้ำต้มสุก นะคะน้ำต้มสุกในแต่ละอุณหภูมิเนี่ยมันจะสามารถดึงยาออกมาไม่เท่ากันนะคะชงเข้มจะเป็นยาร้อนชงอ่อนจะเป็นยาเย็นซึ่งยุ้ยวางสูตรของยาตัวเนี้ยแต่ละระดับอุณหภูมิอ่ะมันอยู่ต่างกันถ้าสมมุติว่ายุ้ยวางตัวเนี้ยภูคาวอ่ะอยู่ที่ระดับน้ำอุณหภูมิเท่านี้มันจะดึงออกเยอะยุ้ยวางใบเตยอยู่ณระดับอุณหภูมิเนี้ยมันจะออกได้เยอะถ้าเราจะเอาสูตรยาร้อนเราวางสมุนไพรตัวเนี้ยณอุณหภูมิเท่านี้ต้มน้ำเดือดๆหน่อยยาเข้มก็จะออกมาเท่านี้แบบนี้เขาเรียกว่าการผสมสูตรของตัวยาแต่ละสูตรแต่ละที่หมอแผนไทยก็ทำไม่เหมือนกันของสูตรใครสูตรมันอย่างคุณสุภวรรณเนี่ยมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้จากการฉีดวัคซีนคนที่ฉีดวัคซีนมาถ้าเชื้อมันตายนะอันนี้จะโชคดีหน่อยเพราะเชื้อตายเนี่ยไม่รุนแรงเท่าเชื้อเป็นถ้าใครฉีดวัคซีนแบบเชื้อเป็นมาเนี่ยมันจะเป็นเชื้อโรคเนาะเข้าไปอยู่ในตัวของเราเชื้อโรคเวลาเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดถ้ามันเป็นเชื้อตายมันก็เป็นเชื้อที่อ่อนเข้าไปเสริมภูมิคุ้มกันแต่ว่าถ้าสมมุติว่าร่างกายคนนั้นนะคะไม่ได้แข็งแรงพอมีภูมิคุ้มกันต่ำนะคะจะสู้กับเชื้อโรคไม่ได้ทำให้มันเกิดการอักเสบหรือการเกิดบาดแผลในลิ่มเลือดเหมือนเราอะเอามีดนะคะมีดก็คือเชื้อโรคไปเฉือนเนื้อนะคะเฉือนเฉือนมือถามว่าพี่มีแผลไหมพี่ก็มีแผลใช่ไหมแต่ถามว่าร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันเดี๋ยวแผลมันก็ปิดเองก็จะเป็นพังผืดเล็กๆน้อยๆอยู่ตามแผลก็คือเป็นแผลเป็นนะให้พี่คิดภาพตามถ้าภายนอกแต่ถ้าเป็นเชื้อโรคพี่เอาเชื้อโควิดเข้าไปแต่บาดแผลเนี่ยมันไปเกิดขึ้นภายในของตัวของพี่อะค่ะมันไปบาดในหลอดเลือดของพี่อะทำให้หลอดเลือดของพี่อะมีการฉีกขาดนะคะแผลเปิดเหมือนเลือดของเราอยู่ในเส้นเลือดของเรามีการเปิดบาดแผลพี่มันเปิดแล้วใช่ไหมคะมันก็จะมีการสะเก็ดนะคะสะเก็ดเกิดขึ้นเพื่อปิดรอยบาดแผลเขาเรียกว่าลิ่มเลือดนะพี่เคยได้ยินไหมลิ่มเลือดอุดตันอันนั้นเหมือนกันเหมือนกับแผลนะคะเชื้อโรคมันไปสร้างบาดแผลในหลอดเลือดของพี่มันจะเป็นลิ่มเป็นลิ่มเหมือนเอามีดไปฟันอะฟันในตัวของพี่อะค่ะมันเกิดเป็นพังผืดทำให้เส้นเลือดของพี่อะจากปกติมันเป็นท่ออย่างเงี้ยเป็นรูเป็นน้ำใช่ไหมคะ ลิ่มเลือดเลือดเหมือนเป็นสะเก็ดอะตกสะเก็ดตามตัวค่ะเป็นแผ่นโปะอ่ะโปะอยู่ในเส้นเลือดของเรามันแข็งมันเหนียวมันหนืดเพราะฉะนั้นเลือดแน่นอนค่ะเลือดแน่นเลือดเหนียวเลือดหนืดเลือดเดินไปเลี้ยงหัวใจไม่ได้บางคนก็จะหัวใจวายหรือว่าบางคนก็แบบบูบไปเลยอย่างเงี้ยนะคะหรือบางคนเหนื่อยเหนื่อยง่ายเพราะว่าลิ่มเลือดมันอยู่ในเลือดเยอะนะคะบาดแผลอยู่ในเซลล์เยอะเลือดที่เป็นน้ำเลือดไปเลี้ยงปลายมือปลายเท้าไปเลี้ยงหมุนเวียนในตัวได้ไม่ดีพอทำให้คุณเหนื่อยง่ายหายใจไม่ค่อยออกเป็นผดเป็นผื่นผดผื่นนี่เกิดขึ้นเพราะอะไรเลือดมันสูบฉีดภายในแรงอะค่ะจะต้องเอาเลือดภายในแกนกลางของตัวเลี้ยงไปยังเซลล์ต่างๆเซลล์ปลายมือปลายเท้าแต่ไปไม่ได้เลือดมันเป็นพิษเพราะว่ามันโดนลิ่มเลือดขูดอยู่เหมือนรูระบายน้ำที่ไปไม่ได้เพราะฉะนั้นแรงดันในตัวจะเยอะธาตุลมธาตุไฟมันเยอะเกิดปะทุออกทางผิวหนังมันก็จะเกิดผื่นคันออกมาเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าเลือดเป็นกรดเลือดเป็นพิษเพราะฉะนั้นวิธีการแก้เลือดจากการเป็นผดเป็นผื่นจากวัคซีนไม่ใช่แค่ทาแล้วจะหายทาก็แค่ภายนอกเข้าใจไหมมันหายผื่นเฉพาะภายนอกแต่ต้นโรคจริงๆอ่ะนะคะเชื้อที่มันฝังอยู่ในกระดูกของเราอยู่ในหลอดเลือดอยู่ในเซลล์ของเราอะค่ะ มันต้องถ่ายออกคล้ายๆดูแลบาดแผลเหมือนเอาเจลหรืออะไรอะไปทาแผลที่มันเป็นพังผืดไปละลายลิ่มเลือดสะเก็ดตามหลอดเลือดให้มันหายพอละลายแล้วทำให้แผลพวกนี้นะคะสะเก็ดตามไรลิ่มเลือดมันอ่อนลงแล้วถ่ายออกทางระบบท่อน้ำเหลืองทับเลือดออกมาทางอุจจาระปัสสาวะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นลักษณะของผื่นภูมิแพ้จากการฉีดวัคซีนหรืออะไรก็ตามเนี่ยวิธีแก้ปัญหาของยุ้ยคือคุณมีหน้าที่แค่ล้างเลือดอย่างเดียวนะคะไม่สามารถทำอย่างอื่นได้แล้วเพราะถ้าไม่ล้างเลือดเชื้อนะคะมันจะกระฝังอยู่ในตัวนั่นแหละนะคะคุณก็จะเหนื่อยไปงั้นแหละผื่นคุณก็จะขึ้นเรื่อยๆแหละอย่างที่ใช้รางจืดอะถูกต้องแล้วนะอ่าถูกต้องรางจืดก็ล้างพิษเลือดเหมือนกันแต่รางจืดเหมาะกับเลือดคนที่ร้อนเท่านั้นนะคะไม่สามารถกินเยอะได้อย่างคุณสุภวรรณอาจจะไปกินรางจืดแล้วนานนะคะเลือดมันก็เลยแข็งล้างพิษก็จริงแต่เลือดมันแข็งเลือดมันก็ไม่เดินมือก็เลยแบบไม่ค่อยมีแรงชามือปลายเท้าอย่างเงี้ยมันไม่ได้ฤทธิ์ยามันเย็นนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการใช้ภู่หลานก็คือสูตรของยุ้ยมันจะเป็นได้ทั้งยาร้อนยาเย็นยาสมดุลคุณต้องดูว่าธาตุตอนนี้เราเป็นแบบไหนอย่างคุณสุภวรรณอ่ะถ้าเลือดแข็งเลือดหนืดอ่ะชามือปลายเท้าเนี่ยแสดงว่าเลือดคุณข้นละนะคะเลือดคุณข้นยุ้ยจะให้ใช้ภู่หลานตัวนี้เป็นสูตรยาเข้มชงเข้มจะเป็นยาร้อนชงอ่อนจะเป็นยาเย็นหมายความว่าอะไรให้ดูธาตุตัวเองนะคะคนเลือดข้นเลือดเหนียวเลือดหนืดแต่ตัวเย็นให้ใช้สูตรร้อนก็คือเวลาต้มน้ำใช้น้ำประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ลิตรต้มชาเข้าไป สามถึงห้า นาทีแล้วทุกถุงชาออกแล้วกินน้ำเนี่ยค่ะอุณหภูมิอุ่นนิดๆนะคะแต่ถ้าใครเป็นผื่นคันตามตัวออกเยอะนะคะเป็นแผลเป็นผื่นให้กินอุณหภูมิห้องล้างพิษด้วยแต่อุณหภูมิห้องปรับอุณหภูมิให้สมดุลกับร่างกายก่อนถ้ามันร้อนเกินไปอะค่ะมันจะกระทุ้งพิษแรงทลายทะลวงเส้นเลือดทำให้เส้นเลือดที่มันเหนียวหนืดเนี่ยแตกออกแตกออกก็จริงแต่ตัวมันร้อนมันจะฝืนเกินเพราะฉะนั้นใช้อุณหภูมิอุ่นๆไปก่อนนะคะละลายพิษเลือดไปเรื่อยๆล้างพิษในวัคซีนออกแล้วล้างพิษลิ่มเลือดเลือดแข็งๆที่มันอุดอยู่ในหลอดเลือดให้ละลายออกนะคะทุกวันระยะการเห็นผลนะคะการกินภู่หลาน สามถึงหก เดือนจะชัดเจนนะคะไม่ได้บอกว่าต้องกินหนึ่งเดือนแล้วหยุดนะบางคนอาจจะตอบสนองบางคนอาจจะไม่เห็นผลแล้วแต่ว่าโรคของเราหรือเลือดของเราเนี่ยมันมีเชื้อโรคหรือหนืดขนาดไหนอย่างยุ้ยเองอ่ะเป็นโรคมาเยอะเหมือนกันแต่ใช้เวลาในการล้างพิษล้างเรื่อยๆกินบ้างหยุดบ้างสองวันกินครั้งก็ได้สามวันกินครั้งลืมๆหยุดๆก็ได้ไม่เป็นไรนะคะไม่จำเป็นต้องกินทุกวันยาของยุ้ยคือไม่ใช่ยารักษาโรคแต่มันตัวล้างพิษเฉยๆยิ่งกินไปเรื่อยๆล้างไปเรื่อยๆล้างไปเรื่อยๆนะคะหลอดเลือดเรามันจะสะอาดลิ่มเลือดที่มันอุดตันที่มันแข็งๆมันจะละลายออกหลุดออกไปเรื่อยๆฉี่ออกอุจจาระออกไปเรื่อยๆทางท่อน้ำเหลืองระบบการถ่ายของเสียของเราฟื้นฟูเองเชื้อโรคของเราเม็ดเลือดของเราอะค่ะมันจะสร้างเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงขึ้นมาเม็ดเลือดแดงทำให้เลือดลมเราดีสุขภาพเราดีเม็ดเลือดขาวมันก็จะไปฆ่าพวกเชื้อโรคต่างๆที่เกิดขึ้นในตัวอาจจะมีเชื้อโรคที่ตายอยู่ก็ไปฆ่าถ้าเซลล์เราดีนะร่างกายมันจะฟื้นฟูด้วยตัวของเราเองอย่างเงี้ยค่ะถ้าชากล่องตัวนี้ถ้าหนึ่งกล่องนะคะ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ มีสามสิบห่อทานได้ประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนโดยเฉลี่ยส่วนแคปซูลตัวนี้เป็นตัวเสริม หนึ่ง พันห้าร้อยแปดสิบ บาทมีหกสิบเม็ดทานได้ถึง สองถึงสี่ เดือนนะคะให้กินสลับกันถ้าแพ็คคู่คือชุดที่ดีที่สุดตัวนี้กัดของเสียกัดยูริกกัดหินปูนกัดก้อนต่างๆในตัวตัวนี้ละลายเร็วเป็นยาร้อนถ้ากินแล้วร้อนเนื้อร้อนตัวหรือปวดเนื้อปวดตัวให้ถอยก่อนอาทิตย์นึงกินเสริมไปสักสองสองวันนะคะหรือกินสลับกันก็ได้แล้วแต่แพ็คคู่อย่างเงี้ย สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาททานได้ประมาณ สองถึงสี่ เดือนชุดที่ดีที่สุดคือชุดนี้ยี่ห้ออื่นเขาจะมีสูตรล้างพิษอ่าหลายๆที่ก็แล้วแต่สูตรของใครของมันนะคะแต่คำว่าล้างพิษไม่ได้หมายถึงว่าของยุ้ยต้องเป็นรางจืดนะคะล้างพิษทุกอย่างล้างพิษหมดน้ำมะนาวก็ล้างพิษสับปะรดก็ล้างพิษมะละกอก็ล้างพิษมะขามก็ล้างพิษแต่ว่าสูตรพวกเนี้ย เขาจะเอามาประกบหรือทำเป็นสูตรแบบไหนอย่างน้ำมะขามก็ล้างพิษในลำไส้ทำให้ถ่ายดีน้ำมะนาวเนี่ยค่ะลดกรดในร่างกายมันก็ล้างพิษในเลือดได้เหมือนกันแต่มะนาวเป็นยาเย็นกินเยอะก็ไม่ได้เดี๋ยวฟันก่อนอย่างเงี้ยมันก็ต้องดูสูตรอย่างรางจืดเหมือนกันล้างพิษเหมือนกันแต่กินไปนานๆเลือดคุณแข็งอย่างเงี้ยค่ะคุณก็ต้องดูว่าสูตรอ่ะมันเป็นแบบไหนโอเคถ้าใครอ่ะต้องการถ่ายเลือดพิษนะคะให้ไปศึกษาในกลุ่มนี้ก่อนกลุ่มคลิปวิดีโอภู่หลานนะคะเลือดคือต้นตอของโรคทั้งหมดถ้าเลือดดีเลือดไม่มีของเสียเลือดลมเดินดีโรคต่างๆมันจะหายไปเองตามธรรมชาตินะคะเราไม่จำเป็นต้องกินยาร่างกายของคนเราอ่ะไม่ได้เกิดมาเพื่อกินยาถ้ากินยาแล้วมันหายมันหายไปแล้วแต่โรคอ่ะมันจะคงอยู่กับที่โรคของเราอ่ะมันจะอยู่ในตัวของเรานี่แหละมันจำเป็นต้องถ่ายพิษถ่ายเลือดที่ไม่ดีออกนะคะโอเคเนาะก็เข้าไปศึกษาในกลุ่มนี้นะคะกลุ่มคลิปวิดีโอภู่หลาน